ใส่เนื้อซ้ายไปถึง
โอ้โหเนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานมื้อนี้เมียกอสิมาก้อยหอยเบิดเปลือกให้เบิ่งต่อยแล้วแล้วเด้อนี่เด้อ ต่อยหอยแล้วล่ะเอาผ้ามาให้แหน่ เตรียมตะนั่งหลาย มื้อนี้ไปขุดมันผู้เดียวคือหมานเด้ เฮ้ยผ้าบ่เป็นตะปูพ่อลูกเอ้ย
ได้หลายบ่
ล้างแน่หูดออกแน่นี่พ่อใหญ่ก็ได้ ก็สิก้อยกระปูพี่กระปูก็มีสิก้อยให้เบิ่งนำกันกินนำกันลูกหลานจะเอาแบบสุกเลย บ่ก้อยดิบเลย นี่ กินดิบเป็นหยังบ่ได้บังคับไผกินได้เขาของบริสุทธิ์ใจอยากเอาเองเขา เขาสิว่าผู้อื่นคือให้เขากินดิบ ดูเอาให้แน่ บ่ได้บังคับไผ หน้าคิดต่างใจไผใจมัน อย่ามาเว้าอย่ามาจาให้หลายความ ฮักอีสานบ้านเฮาบ่ได้บังคับบังเข็นไผ นี่ก็แยกออกมาคือกับเขากับแบ่งให้มาเฮ็ดนี่ล่ะบ่แม่นแยกด้วยความเครียด แยกด้วยความ เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน อ่ะสิลวกหอยบัดนี้สิลวกหอย ลวกเฮาก็สิลวกแบบบ่น้ำถิ่มปานใดเนาะ อันนี้เอาไปลวกกับปู
เดี๋ยวก็ยังบอกว่า
หือ
เดี๋ยวก็ยัง
แกะอยู่เอาให้เขาเบิ่งหน่อยติ
เบิ่งแล้วเพิ่นถ่าย
เออถ่ายแล้วก็ไปแกะมาเฮ็ดออก แกะแต่ใส่มาใส่ นี่หัวตะไคร้สิเอาใบลง มันจะหอมๆเนาะ นี่เนี่ยเคลียร์ไว้ตีเอาใหม่มาให้แน่ เคลียร์ถ่านก่อนให้มันเดือด นี่แล้ว ถ่านขี้บ้านเฮาหากินกับดินกับดอน ว่ามันแก๊ส คันแก๊สละสร้างปืดขึ้นโลด นึ่งข้าวก็แซ่บอยู่ดอกแล้วแต่อันนั้นแต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบชนบทเฮานี่แหละ แบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ถ่านนั่นเทื่อก็ดังฟืน สุกไว้หลายมันก็บ่ดีต่อกินของ กินคือพ่อคือแม่เฮาล่ะแต่กี้ ฝาหม้อเฮาไปไสหนอ เห็นอยู่ว่าติ ฝาหม้อ
บ่
มัดใบไม่ใหญ่เนี่ย มีแต่บ่มันงุ่มอยู่นำหมู่นั่นแหล้ว ของบ่หามันอยู่หลังน่ะคันมันงูเห่าก็ตอดตา หือ ปิดฝาไว้มันจังเดือด โทรศัพท์แม่นะเฮ้ย เฮ็ดเสียง โอ้ย มันหนักเนาะ <coughs> เอา หั่นอันนี้ก่อน
อันนี้เฮาแกะเรียบร้อย
แกะ แม่ใหญ่กอ แม่ใหญ่กอสิเฮ็ดเอง เฮ็ดถูกต้องตามอนามัยได้มื้อนี้ บ่เฮ็ดดิบดอก ไผอยากดิบก็แล้วแต่ แต่มาเฮาเพื่อสุขภาพเบิดทุกคน กินก็บ่เป็นหยังดอก กินสดๆ บ่ตายก็หลายนะ ก็สิว่าบังคับบังเข็น บ่ได้บังคับไผ แม่ใหญ่สิหั่นผักไว้ซะก่อนเนาะ ผักเฮาก็บ่หลายดอก บ่ได้จัดเตรียมหยัง มาเห็นพ่อใหญ่ลาวงุ้มมาหอยกับอันนี้ก็คิดไปให้ลูกให้หลานเบิ่ง ก็สิว่าเฮ็ดแต่คลิปเก่าแนวเก่า เออ มันก็ปี พ.ศ. ใหม่ดอก เมี่ยงงัวเฮาก็กินให้เบิ่งแล้ว บ่เห็นซั่นบ่ ตัวนี้ผักแพว ผักใบมะกรูด แล้วก็หัวตะไคร้ พริกสด เบิ่งสิหั่นอันนี้นำ
เอาลวกหอย
บ่ ลวกอยู่ หั่นแล้วก่อน คันได้จับล่ะ
มาเสียไหนมานี่
สิหั่นบ่ หั่นหน่อยได้ยุบบ่สิ เอาพอละ มึงเด้อ สิเอาหอยลงบานนี่ ติ เกลือก็ลงแล้วหั่น มาพอแล้วล่ะ หัวกดแล้วล่ะ ให้สุกไว้ ต้มของเฮากินได้เดียวนี่ ที่เขียวๆ นี่คือใบหัวตะไคร้ได้ เฮาเอาลงน้ำเดือดๆ ใส่ละไม้ข่อยพ่อใหญ่ไม้เคี่ยซ่านข่อยเฮ้ย เอาฟืนมาเลใส่นั่นเลยนะ เฮาอยู่ไฮ่อยู่นาบ่ได้คาร่ำว่ามันสิควรใส่หยังได แต่กี้อยู่ไฟอยู่หยังแฮง อ้าว สุกแล้วลูกหลาน บัดนี้มา สัตว์ตระกูลเดียวกันน่ะ สัตว์น้ำ กะปูกับหอย แม่ใหญ่จะเอาหอยขึ้นบาดสุกละ จั่งสิเอากะปูลงต้ม บ่แม่นลวกหรอก คันลวกมันบ่สุก โอ้ย ให้มันควรใจเด้ จักเด้สิได้ใส่แว่นตา ใบมะกรูดก็เอาใส่ได้เทื่อนี่ เมนูเด็ดๆ นี่ ก้อยหอยซดน้ำซะบ่ ดีเลยเนาะ ก้อยหอยซดน้ำเนาะ หรือเทไว้ซดบ่เหรอ
เอาน้ำใหม่
หึ เอาบ่
บ่ เอาน้ำใหม่บ่ลวกหอยบ่
เอาน้ำลวกปูติ
บ่
แซ่บเว้ย
เออ ว่าสิซดเด้อ
เออ ปรุงบาดนี้เอามะขามลงละ เอาน้ำใหม่ลวกปู นางน่ะบ่ล่ะ มะขามหน่อยเฮาถิ่มลงนะ เออ ก้อยหอยซดน้ำนี่สิพาเฮ็ดให้เบิ่ง เอาตะไคร้มาลง ใบจั่งซี้ล่ะมันจั่งหอมมันจั่งออกเขียวๆคือบักหันเห็นบ่ หอม ใบมะกรูดลงอีก อ่ะ
อันนี้คือสายบัวฮะเพราะว่ามันก็ตำบักหุ่งกับ ก้อยก็ได้เบิดทุกอย่างสายบัวก็ยังกับป่นก็ได้
ไว้สดน้ำนี่น้ำซุปเขา น้ำซุปหอย
ซุปหอยก็มี
ต้มตัวเขาเอิ้นว่าน้ำซุปกระต้มไก่น้ำซุปต้มไก่
เฮ้
สดเบิ่งก่อน
มันเดินเข้าป่าจังซั่นเนาะ
แซ่บบ่รู้พะงานเบิด งามก้อยบ่บานนี่
บ่ท่ากะปู
ก้อยหรือทากันบ่
ก้อยโลดก้อยเป็นอย่างเป็นอย่างไปโลด
ที่ละอย่างเป็นตัวเนาะ
บ่ก้อยกันโลด
ก้อยโลด
เอาช้อนมาให้แหน่อ่ะ ใส่ผงนัว ใส่หมักนาว ไปเอาอันนั้นมาให้แหน่พ่อใหญ่ มีดโอ้ยหยังเกาะช้อน กินจั่งซี้ล่ะบ่ได้แปลกหรอก กินนำบ้านนำเมืองเรานี่ล่ะ ที่ต้มๆแหน่เนาะมันจั่งแซ่บ อิหยังสิลวกคือสิเอาใส่ ลวกกะปู
แต่คนยังหลงนั่นแหละ
จักเอาไปใส่ละผ้า เอาหอมใส่ละบาดนี้ผักแป้วผักหยังเรานี่ล่ะ ก้อยหอยเล็กน้อย ก้อยเผ็ดหลายก็ปากบานเพ้อเว้อ ความนัวเราใส่แล้วบ่นี่เราหลงบ่
เออตัวมันเป็นน้ำปลา
น้ำปลาได้
แม่นแต่น้ำปลา
เอาไปเฮา บ่อยากเว้าว่าหั้นเสีย
แซ่บ บ่แซ่บตั่วบ่แซ่บก็เชื่อดอกเขาสิว่าผู้ลางคนก็ได้มันแซ่บอีหลี
โอ้ยบ่แซ่บเลยสิเกี่ยงไอ้แซ่บอยู่มาซิมเบิ่ง
สิซิมเบิ่ง
มันเป็นนักบวชโลดเด้ย ใส่อิหยัง
อือ
อืม
บ่แซ่บ
อืม
เอา ใส่ข้าวคั่วอย่าโยนไปทั่วทีปกินได้อย่าเลียราด เอาของไปใส่เบิ่งลวกกะปูบาดนี้ ต้ม
เอ้า
เดือดแล้วเด้อบาดนี้เด้อ เครื่องหอมเอาออกมาแต่ก่อนตัวนี้มันหาอยากกินแล้วลงนำกันบ่อ้าว วันนี้เอาถาดมันบ่มีบ่เฮ้ยที่กวางๆเอาอยู่หุ่นมา อ้าว ต้มให้สุกเลยบ่กินกะตีบลูกหลานบัดสิว่าให้อีกล่ะ แล้วลูกหลานเลยบัดนี้ โอ้ยจะมันฮ้อนพ่อโลเว้ยพ่อใหญ่ก็ได้พ่อจัดหนี้จากกันนำหมู่นี่
เอาอย่างเดียวสิเอานี้ให้
เกลือเอานี้ โอ้ โอ้ โอ้แต่มันคือห่อนสิบ่หมอน อืม หัวตะไคร้ก็มานำกันจังหอม สูดไป เอาออกไปถือของมันสิลวกบ่แซ่บ ผักแม่สิเสียสี ก้อยกะปูอยากซดน้ำก็ซดของข้าวต้มล่ะ เอาลงนี่ซะก่อนเนาะ ให้เพิ่นเย็นซะก่อน ข้าวๆ ว่านะ บ่ได้เฮ็ดเป็นจั่งซี้เนาะ เบิ่ง ถือไว้ มาจะกินคำโพแท้ สุกแล้วเราก็มาบีบบักนาวบาดสิก้อย กินสุกๆ บ่ต้องให้ถาม แล้วก็อย่าถามอีกว่าผู้อื่นคือกินดิบ คือกินสด ความพอใจห้ามกันบ่ได้
เออ คือใส่แล้วพ่อ
จักได้หลงเหมือน มา ของเนี่ยนี่กิน <coughs> เผ็ดบ่ได้เด้ โอ้ ต้นตัวจังเผ็ดบ่ได้เนาะ มันอันนั้น มันดูด โอ้ย หอมบักพริกขั่วเอาเองตำ คนเข้ากันบัดนี้ อาหารนี้ไปไว้ให้ซุ่ม เอาไปดูด
ใช่ใช่
ได้แล้วล่ะ ผักแพว หัวตะไคร้ พริก ใบมะกรูด อ้าว ว้าย เป็นตาแซ่บให้ลูกหลาน ตีตีมาโพดลงให้แม่แน่ แต่โทรศัพท์แม่อยู่นี่ มาหันสิ มากินก้อยหอย ก้อยกะปูมา พ่อแม่พี่น้องลูกหลานมา
มาครับ มาสุขทุกคน
ก้อยหอยเบิดหน่วย ใบมองเนื้อผ่านอ่อน
สายบัว
เฮ้ย เออ ก้อยหอยก็ไปกินตำบักหุ่ง
อยู่
ทำไมไม่ทำให้เด็กกินด้วย
เด็กก็มากินที่ตำบักหุ่งก็กระปุก เจ้าที่ลูกเนี่ยนะอยู่หั่น
นี่ถินสิดูดน้ำมึงเอาเจ้า ดูด มามักเด้อมีถิน
ตัวบ่หรอกยุง
พ่อสันมือบักดามนี่นิดหน่อย
มะเขือพันธุ์เนี่ยมันก็กลนอีกอ่ะ
ก้อยกะปูพี่น้องเลย
ผักแป้น คือหยังคือแนวอยู่ป่าอยู่ถ้ำแต่บ่ มาจอก
เจ้าหางผัวๆ บ่
มาเด้อลูกหลานเด้อ
เขายามใดติดมือยามนั้น เพิ่นสิเป็นคนดู
คนขี้คร้าน
คนมันเขาติดมือ
บ่แม่นเราปั่นอันในร้านเราเล่น เล่นดินหลาย
ไปเล่นบ้านพี่น้องรู้ติเรา ปั่นงัวปั่นควายให้ลูกหลานเล่น ใบหอม
อย่างมัน
กินแบบบ่คิดบ่เคือง แล้วก็บ่ให้ไผเว้าให้ว่ากินดิบ อืม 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 ไอ้ลิ้นก็บ่สด ผัดเบิดหน่วยก็เป็นคือกัน เฮาต่อยก่อน
โอ้ ดีหลายพี่น้องมา
น้ำจะเนื้อจะเป็นเงินหรอก ถ้าสิดีกินดีอยาก มีคนอายเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
ฮะ
เพิ่นว่าอย่าตุนอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย ไปจั่งซี้
ลูกมีก็อันเนี้ย บักนี้ไปไกล นอนเพลก็บ่ตื่น
ไป
มึง
ดูไปตีดู
เงินบาทมันก็บ่เอาเงินน้อย
เอาตองนี่เอา
ห่วย แม่มึง แซ่บหลายลูกหลาย มะขามหน่อย
น้ำเป็นน้ำเส้นเป็นเส้น
หอม ไม่สิพากินก้อยปลาบัด
ก้อยหอยก้อยปูเอิ้นก้อยปลา
ไม่มาไป
เพิ่นสิมาฮู้เลย
ตัวอยู่บ้านนี่
ก้อยใช้ได้แล้วปลา
ไปก่อยเพิ่นมา เขานอกสถานที่
บอกว่าอะไรกำลังต้อมกับปูใส่ลงสีอยู่ ว้า
แต่พออายุเราหลายต้องสีแล้วก็ไหลหนอไปนั่น
มีชิ้นนี้สี
ก็หลายใจ
อาชิ้นนั้นหนังสีก็ต่างห่างเนาะ บ่
ก็บอกกินอัน
มาบ่
มาไป ว้าย เห็นไหมที แซ่บหลายลูกหลานเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน น้องปลาเป็นหนานั่น
เผ็ดได้เว้ย ก้อยหอยเผ็ดนักหนาไปเลย
ของดูดเลย ว่าจะปูคือไว้ไว้แหละ
มันบ่
ถ้ากินนั่นที่หักมันมา ดูแล้วป้าหอมเก่งๆอยู่ <coughs> กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิดมา ย่างกินเขาใหม่ เหมือนจะกินนี่แหละ เพิ่นงุ้มหอยมาตัว มาต้มหรือมาหยัง กินพร้อมข้าวใหม่โบราณเพิ่น โอ้ย หัวคือยางตายเหรอ เอาหยัง
น้ำก่อน
ก็ได้ปลาเส้นหนามาอยู่บ่นี่ โอ้ จัก แต่แม่เนี่ยผาดอยู่พื้นหนึ่ง
นี่ ทำการนี่
เฮ็ดหยัง
เขียดหัวเนี่ย
ก็ ว้าย หาอีสานกินก้อยหอยก้อยกะปู ตำบักหุ่ง ต้มก้อยหอยซดน้ำนี่ สุขภาพแข็งแรง ความสุขให้แล่นเต้า ความเศร้าให้แล่นหนีเด้อ
อายุมั่นขวัญยืนทุก
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ไปเบิ่ง